ตั้งแต่ใช้ของแท้เนี่ยก็มีแฟนเพจเม้นต่างๆซึ่งเจี๊ยบเองอ่ะ เจี๊ยบก็ไม่อยากใช้แอดมินเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันมันไม่ใกล้ชิดเราก็เลยตอบเองพอตอบเองมันก็เป็นความเป็นเราไปหน่อย ซึ่งบางทีพี่บอยบอกบางทีเธอใช้แอดมินก็ได้นะ คือเราก็แต่เราก็ไม่รู้ว่าคำตอบนั้นมันช็อตใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็พยายามตอบให้ให้ดีที่สุดใช่
ทำไมทำไมทำไมต้องสู้ด้วยคะเป็นนักแสดงไม่ใช่นักมวย
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า คอมเมนต์นะคะปกติถ้าเป็นคอมเมนต์แบบนี้จะไม่ค่อยตอบอะไรแต่ว่าโอเคในในในคำถามนั้นหรือคอมเมนต์นั้น มันไม่ได้หมายถึงตัวเจี๊ยบมันน่าจะหมายถึงองค์กรคนทำงานต่างๆซึ่งเจี๊ยบรู้สึกว่าเรา เราก็อยากจะตอบอะไรว่าเราก็ไม่ได้สู้อะไรจริงๆเพราะเราเป็นนักแสดงเราไม่ใช่นักมวย
คือมันเหมือน
แล้วเรา
ก็ก็ช็อตเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็มีความรู้สึกว่าเออก็ก็มีการควบคุมอารมณ์ที่ดี เป็นความเป็นคนที่มีความ ควบคุมอารมณ์ที่ดีแล้วก็เลือกที่จะใช้คำตอบได้เหมาะสมดีอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ดูรุนแรงแต่มันก็เป็นการบอกให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้ว ทุกคนที่ที่ที่ทำผลงานออกมามันไม่ใช่แค่ตัวเขาคนเดียวแต่มันยังมีทีมงานอีกเยอะเป็นร้อยร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งเขาก็พยายามที่จะปกป้องแบบคนทีมงานหลายๆร้อยร้อยคนนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้โมโหเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีประเด็นนี้เกิดขึ้น
จนผมแคปไปนี่แหละ
อ๋อพี่เจี๊ยบรู้ก็ตอบเรื่องพี่บอยแคปไปดูให้เขาดู
คือตอนแรกมันมีเหมือนแบบมีเพจอะไรแซวนิดนึงแล้วค่ะแต่ว่า
ใช่
ด้วยความที่พี่บอยอ่ะเขาก็ชอบไปเม้นเวลาเม้นขยี้เจี๊ยบอยู่แล้วเจี๊ยบเป็นคนที่เม้นเสร็จแล้วเจี๊ยบก็ไปทำอะไรแล้วนี่เขาก็จะส่อง
ผมจะเป็นพวกเก็บตกผลงานอยู่ข้างหลังเอามีอะไรหล่นบ้างอะแถวนี้เดี๋ยวเก็บขึ้นมาแล้วก็เอามาขยาย
แล้วเขาก็นั่นแหละค่ะก็ไปขยี้ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าเอาเราตอบผิดไหมหรือเราตอบ อะไรหรือเปล่าเลยคะแต่ว่า ก็ตอบ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะรู้สึกว่า
ไม่ได้นอยใช่ไหมพี่เจี๊ยบที่เขาแบบว่าละครเรายังไม่ได้ยังไม่ทันได้แบบออนเลยอะไรเงี้ย
จริงๆไม่ได้น้อยเลยค่ะเพราะเจี๊ยบเชื่อว่าทุกวันที่เราได้ทำงานถ่ายละครทุกคนเต็มที่มากผลงานมันจะเป็นยังไงเรตติ้งเท่าไหร่หรือว่าคนจะชอบไม่ชอบมันคือกำไรของ ของการทำงานแล้วอะค่ะ